ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คุณตามฉันมาทำไมคะ
เปล่านี่ครับคือ ผมก็จะมาทางนี้เหมือนกันครับ
จริงเหรอคะ
อืม นี่คุณทรายเดินกลับบ้านทุกวันเลยเหรอครับ
เอ๊ะนี่คุณรู้จักชื่อฉันได้ไง
เออคือว่าผมว่าคุณทรายรีบกลับบ้านดีกว่านะครับเพราะอีกไกลกว่าจะถึงบ้านนะครับ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าบ้านฉันอยู่ที่ไหน นี่คุณบอกฉันมาดีกว่าว่าคุณเป็นใครกันแน่
คือผมจะมาตามหาแม่ครับ ผมไม่เคยเจอหน้าเขาเลยตั้งแต่เกิด ผมอยากจะดูแลเขาเผื่อผมจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง
ว่าไงนะ
อ๋อ เปล่าครับ เออว่าแต่ช่วยผมไปตามหาแม่หน่อยได้ไหมครับ
แล้วคุณรู้เหรอว่าแม่คุณอยู่ที่ไหน
รู้สิครับผมอ่ะถึงจะจากที่นี่ไปนานแต่ผมก็จำที่นี่ได้แม่นเลยนะครับ เนี่ยแหละบ้านผมเอง ยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยนะ
เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะคะ
เปล่าครับผมว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ ว่าแต่มันล็อก สงสัยจะไม่มีคนอยู่แน่เลย อ๋อ
นั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ แล้วคุณจะไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง
อ๋อก็คุณยายของผมอ่ะท่านชอบลืมกุญแจไว้ข้างนอกบ่อยๆ ท่านก็เลยเอากุญแจมาซ่อนไว้แถวต้นไม้ต้นนี้แหละ ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ สงสัยจะจำง่ายมั้ง เหมือนเดิมทุกอย่างไม่เปลี่ยนเลยนะ อ้าว คุณทรายไม่เข้ามาก่อนเหรอครับ
แม่
นี่มันเป็นไปได้ยังไง ลูกไม่ได้โกหกแม่ใช่ไหม
จริงค่ะแม่ นี่หนูก็งงพอๆกับแม่เลยอะค่ะ
งั้นเราไปถามเขาตรงๆกันเลยดีกว่า นี่หนู บ้านหนูอยู่ไหนจ๊ะ
เนี่ยแหละครับบ้านของผม
เอ้า จะเป็นไปได้ยังไง นี่มันบ้านฉัน ฉันอยู่กับลูกสาวฉันมาตั้งนาน หนูบอกความจริงฉันมาเถอะ
ผมก็บอกความจริงคุณยาย เอ้ย คุณป้าไปแล้วนี่ครับ เนี่ยแหละบ้านของผม
ถ้านี่มันบ้านของเธอ แล้วพ่อแม่เธอล่ะ ชื่ออะไร
ผมอะไม่มีพ่อไม่มีแม่หรอกครับ ผมอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก ยายก็เล่าให้ผมฟังว่า พ่อทิ้งแม่ผมไปตั้งแต่ ผมยังอยู่ในท้องอยู่เลย ส่วนแม่ก็มาเสียตอนที่คลอดผม เพราะตอนที่ท่านตั้งท้องผมอ่ะ คือท่านก็ตรอมใจ ร่างกายท่านก็อ่อนแออยู่แล้ว แถมยังมีโรคแทรกซ้อนอีก ผมก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอหน้าแม่เลย คุณป้ารู้ไหมครับ ว่าผมดีใจมากเลยนะครับ
ทำไมจ๊ะ
ก็ดีใจที่ได้มาเจอคุณป้าแล้วก็คุณทรายไงครับ คุณป้าครับ รู้ไหมครับว่า ยายผมน่ะท่านชอบกล้วยไม้มากเลยนะครับ เพราะเวลาที่ท่านมองกล้วยไม้ ท่านก็จะนึกถึงคุณตาตลอด เหมือนว่าได้อยู่กับคุณตาตลอดเวลาเลยครับ เอาละครับ ไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะครับ งั้น ผม ไปก่อนนะครับ
แล้วคุณจะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ
งั้นเธอก็อยู่ที่นี่แหละ
คุณทราย นี่คุณทรายต้องออกไปรอรถที่ป้ายรถเมล์ทุกวันเลยเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ต้องเดินผ่านตลาดแล้วก็ชุมชนใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะทำไมหรอ
คือว่ามีคนผู้คนพลุกพล่านนะครับ ผมกลัวคุณทรายจะไม่สบายเอาง่ายๆครับ เพราะคุณทรายร่างกายยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ด้วย
คิดมากไปเปล่าเนี่ย เออเย็นนี้จะกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า จะแวะตลาด
อืม อะไรก็ได้ครับ แต่ อะไรไหม
ทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ ทำอะไรอ่ะ
ผมว่าไปหาหมอเถอะ
ฉันไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวนะคะ เพียงคุณทำตามคำที่หมอแนะนำแล้วก็ทานยาให้ครบ6 เดือนวัณโรคก็จะหายได้ไม่ยากหรอกค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ผมว่าไปหาหมอเถอะ
ฉันไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวนะคะ เพียงคุณทำตามคำที่หมอแนะนำแล้วก็ทานยาให้ครบ6 เดือนวัณโรคก็จะหายได้ไม่ยากหรอกค่ะ
รู้ไหม ลูกของเราเป็นผู้ชายนะ
ได้เวลาทานยาแล้วครับ เอ๊ะทำไมยามันเยอะอย่างนี้นะ แต่ก็ดีแล้วจะได้หายไวๆ ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นล่ะครับ รู้ไหมเนี่ยคุณต้องกินยาให้ครบ6 เดือนเลยนะถึงจะหาย แล้วก็อีกอย่างนะคุณหมอเขาสั่งกำชับมาบอกว่าให้ผมดูแลคุณไม่คลาดสายตาเลย น้ำครับ
เซน ฉันวางไดอารี่ไว้ข้างนอกอะไปหยิบให้หน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ครับ
แม่
ยายสบายดีไหมครับ
สบายดีจ้ะลูก แฟนของหลานนี่น่ารักดีนะ เออว่าแต่ เขาป่วยเป็นอะไรไปล่ะลูก
เป็นเหมือนแม่เลยครับยาย
จริงเหรอลูก
ครับแต่ยายไม่ต้องห่วงนะครับผมเนี่ยจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเลยครับ
ดีมากเซน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เวลายายคิดถึงแม่ของเรา ทำให้ยายอดโทษตัวเองไม่ได้นะลูกนะ เมื่อยาย ดูแลแม่ของเราไม่ดีพอ
ยายครับยายไม่ต้องโทษตัวเองหรอกนะครับ ผมว่ายายเนี่ยดูแลแม่ของผมได้เป็นอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับยาย
เซน ช่วงเวลาของคนเรามันสั้นนักนะลูก หากเรารักใครสักคน เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด ไม่งั้น เซนอาจจะต้องมานั่งเสียใจภายหลังนะ
ครับไม่เป็นไรหรอกครับยาย ผมเนี่ยจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเลยครับ
เซนรู้ไหมลูก เมื่อเซนโตขึ้นมา มันทำให้ยาย นึกถึงใครคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ยายเองก็ไม่รู้หรอกลูก ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แต่เขารู้เรื่องราวของแม่ ของยาย จนน่าประหลาดใจเลยล่ะ แล้วตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะลูกนะ เขาก็ยังดูแลยาย แล้วก็ดูแลแม่ของเราอย่างดีที่สุดเลยล่ะ เฮ้อแต่อยู่ๆนะลูกนะ เขาก็หายไปไหนไม่รู้ เฮ้อ ฟังดูมันก็น่าตลกดีนะลูก
นี่ยายอย่าบอกนะว่า มีคนชื่อเซนเดินมาที่นี่ด้วย
อืมใช่ ทำไมเหรอลูก
เปล่าครับยาย
เซน ชายผู้ลึกลับ นายรู้ไหม นายทำให้ฉันเกิดความไม่เข้าใจหลายอย่างในคราวเดียวกัน เจอกันครั้งแรก นายก็ทำให้ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมนายถึงแต่งตัวแปลกๆ แต่ก็น่ารักดี และฉันก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมฉันรู้สึกถูกชะตากับคนแปลกหน้าอย่างนายได้มากขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันก็ไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมนายถึงรู้เรื่องของฉันกับแม่ จนน่าประหลาดใจ ไม่เข้าใจว่าทำไม ฉันกับแม่ ถึงยอมให้นายอยู่ที่บ้าน และให้ความไว้ใจนายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อ๋อ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ฉันเข้าใจนายได้เป็นอย่างดี นายสอนให้ฉันเข้าใจคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ที่ไม่ได้เพื่อตัวเองเท่านั้น ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่นายทำเพื่อฉันและแม่ตลอดมา ฉันมีความสุขมาก สุขจนมองข้ามไปแล้วว่านายเป็นใคร มาจากไหน วันนี้ฉันไม่ต้องการรู้อะไรอีกแล้ว ขอบคุณจริงๆ